ปัจจุบันประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ จึงต้องมีการดำเนินการ เพื่อให้ผู้สูงอายุรู้ว่าต้องปรับตัวเพื่อให้พร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ทั้งด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต การมีส่วนร่วมในสังคม กศน.อำเภอยางสีสุราช มุ่งเน้นการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ในลักษณะของการมีส่วนร่วมในหลายภาคส่วน ในการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ในมิติของกศน.ตามโครงการการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต ให้กับผู้สูงอายุ 4 มิติ ประกอบด้วย มิติสุขภาพ มิติด้านเศรษฐกิจ การสร้างรายได้ และการออม มิติด้านสภาพแวดล้อม การสร้างบรรยากาศ สิ่งแวดล้อม ที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม และมิติสังคม การสร้างสังคม ชุมชนอบอุ่น เพื่อให้ผู้สูงอายุ มีสุขภาพที่ดี สามารถดูแลสุขภาพ และช่วยเหลือตนเองได้ กศน.อำเภอยางสีสุราช ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิต ให้กับผู้สูงอายุ สูงวัยใจสมาร์ท เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัชรีเทียงพัก ตอนนี้อายุ 63 ปีนะคะก็ สุขภาพร่างกายก็ยัง แข็งแรงอยู่นะคะ ที่ทำปัจจุบันก็คือ ก็ทำเกี่ยวกับพวกเกษตรพอเพียงนะคะ ก็มี งานอื่นเข้ามาบ้างก็คือการ ขายไม้ประดับไม้ด่างนะคะ ที่ตนเองชอบค่ะสำหรับกิจกรรมโครงการผู้สูงวัยใจสมาร์ทของกศน.อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะคะ ซึ่งมีผลสำหรับผู้สูงวัยเป็นอย่างดียิ่ง แล้วก็ เยี่ยมมากนะคะในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เพราะกิจกรรมนี้ได้ช่วยให้ ตัวเราเองนะคะ ซึ่งเป็นผู้สูงวัยนะคะ แล้วก็เพื่อนฝูงที่มาร่วมกิจกรรมนะคะได้ลดภาวะความเสี่ยงหลายๆด้านเช่น 1. ภาวะความซึมเศร้า อาการซึมเศร้า 2. จะได้มีเพื่อนเพิ่ม มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในด้านอาชีพของแต่ละคนนะคะ ที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ และในอาชีพที่เราได้มานั้น และกิจกรรมที่เราได้มานั้น กิจกรรมนี้ก็สามารถไปเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่ม แล้วก็เติมเต็มให้กับสังคมชุมชนได้ ในอีกทางหนึ่งนะคะ ก็ หลังจากจัดกิจกรรมนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้สูงวัยตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะได้มาเข้าร่วมกิจกรรมและสานต่อกิจกรรมนี้ในชุมชน ให้เป็นสังคมที่มีการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขอขอบพระคุณทางกศน.อำเภอยางศรีสุราชนะคะ ที่ได้กิจกรรมนี้ให้กับกลุ่มผู้สูงวัยและชุมชนตลอดจนสังคม อาจจะได้ ดำเนินกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ